สวัสดีค่ะ Kalychan minai Channel ป้าแป๋วนะคะ ค่ะวันนี้ป้าแป๋วพามาเข้าครัวอีกแล้ว ค่ะวันนี้นะคะป้าแป๋วจะพามาทำอะไรเอ่ยมาดูกันง่าย ๆนะคะทำอาหารญี่ปุ่นที่บ้านแบบง่าย ๆ อยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่ไหนก็ทำอาหารญี่ปุ่นแบบง่าย ๆ ได้นะคะ วันนี้ป้าแป๋วจะมาสอนทำคาราอาแงะหรือคนไทยจะเรียกว่าคาราเกะ จริงๆแล้วไม่ได้ออกเสียงคาราเกะนะคะ เพราะว่าเกะคำนี้เขาใส่ขีดข้างบน2ขีดเขาเลยก็ต้องอ่านเป็นแงะนะคะ คาราอาแงะนะคะ ภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงคำว่าคาราอาแงะไม่ใช่คาราเกะนะคะ คนไทยส่วนมากเนี่ยจะออกเสียงกันคาราเกะ ก็เหมือนกับว่าโชยุของป้าแป๋วนี่ใช่ไหมคะ คนไทยเรียกโชยุก็ไม่เป็นไรค่ะ ก็เรียกโชยุไปนะคะ ตามคนไทยแต่ว่าป้าแป๋วอยู่ที่นี่ป้าแป๋วก็จะออกสำเนียงแบบนี้นะคะ ออกสำเนียงในโชยุนะคะ โชยุนะคะ โชยุโชยุนะคะ โชยุนะคะก็แบบก็จะออกสำเนียงแบบนี้ค่ะ อันนี้คาราอาแงะนะคะ คนญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็นคาราอาแงะแต่ส่วนมากคนไทยก็จะพูดกันว่าคาราเกะคาราเกะบางทีป้าแป๋วก็โอจังก็งงกันอยู่เหมือนกัน <laughs> จะออกเสียงอย่างนี้ค่ะ ค่ะป้าแป๋วก็จะใช้นะคะ เนื้อไก่เป็นเนื้อน่องนะคะ เป็นน่องไก่ เป็นตรงไม่ใช่น่องค่ะ เป็นตรงสะโพก เป็นตรงสะโพก2ชิ้นนะคะป้าแป๋วจะพาทำคาราอาแงะนะคะ แบบง่ายๆ วันนี้อยู่ที่ไหนก็ทำทานได้อยู่ที่เมืองไทยก็ทำทานได้นะคะป้าแป๋วจะใช้เนื้อตรงสะโพกหนึ่งค่ะบ้านเราก็มีขายใช่ไหมคะ เราก็จะมาตัดเลยค่ะ ตัดเท่ากับก้อนเท่าที่เราทานไอ้นี่คาราแงะนี่นะคะ เป็นคาราแงะที่คนญี่ปุ่นนะ อะไรป้าแป๋วก็จะเน้นแต่ว่าโอ้ยทำไมคนญี่ปุ่นสมัยเก่า คนญี่ปุ่นสมัยเก่าใช่ไหมคะ ก็ป้าแป๋วอยู่กับคนญี่ปุ่นเนาะป้าแป๋วก็เลยไม่รู้จะใช้คำว่ายังไง <laughs> จริงๆแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะมีผงคาราแงะนี่ขายนะคะ เพียงแต่ว่าเราซื้อผงมาเนี่ย เราก็มาคลุกๆแล้วเราก็ทอดได้เลยค่ะ แต่ว่าญี่ปุ่นสมัยแต่ก่อนเนี่ยผงที่ทำคาราแงะนี่คะเขาไม่มีหรอกค่ะเขาก็ต้องมาผสมเองใช่ไหมคะเนี่ยจะก้อนขนาดนี้นะคะ หรือว่าจะเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราชอบคำใหญ่คำโต เราชอบคำแบบไหนป้าแป๋วแบบติดนิสัยหั่นเนี่ยจะชอบหั่นมาทางนี้ บางคนก็บอกว่าไม่กลัวมือไม่กลัวค่ะ มันหั่นอย่างนี้นะป้าแป๋วเมืองไทยเราจะหั่นมาทางนี้ใช่ไหมคะป้าแป๋วเนี่ยติดแล้วนะเนี่ย ติดหั่นมาทางนี้ <laughs> เนี่ยค่ะ ถ้าเป็นคนที่ไม่ชอบติดมันนะคะ เราก็เอาตรงหน้าอกเนื้อตรงหน้าอกก็ได้นะคะ ไม่มีติดมันนะคะ ตรงเนื้ออก แต่ป้าแป๋วชอบที่มันออกมาเนี่ยมีไอ้นี่หน่อยค่ะ มีหนังหนังหน่อยติดมันแบบนี้ตรงเนื้อสะโพกป้าแป๋วว่ามันเวลาเราทอดทำอาหารทอดเนี่ยนะคะ มันจะอร่อยป้าแป๋วว่านะ ถ้าใครชอบที่ไม่ติดมันก็เอาแบบเนื้อตรงหน้าอกนะคะทำค่ะ แล้วทีนี้ส่วนผสมแบบคาราแงะของป้าแป๋วแบบง่ายๆนะคะ แบบสมัยแต่ก่อนสมัยปู่ย่าตายายทำกันนะคะ <coughs> โอ้ยป้าแป๋วไปเก็บไปสวนเมื่อวานนี้ ไปแบกไอ้นั่นน่ะแบกบันได ไปแบกบันได ก็เลย คอเอียง <laughs> คอเอียงไปนิดหนึ่ง นี่ค่ะ เราก็จะมาหมักกันนะคะป้าแป๋วก็จะใส่ขิง เดี๋ยวนี้ง่ายค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีผงไอ้นี่นะคะ ขิงฝน เดี๋ยวนี้ง่ายก็มีผงทำคาราแงะนะคะ เราซื้อผงมาแล้วก็มาคลุกๆกับไก่แล้วก็ทอดได้เลยค่ะ แม่บ้านสมัยเดี๋ยวนี้ง่าย นี่ขิงฝนนะคะป้าแป๋วก็จะใส่ขิงฝนเข้าไปนี่สมัยแต่ก่อนเนี่ย แม่โอจังเขาก็จะทำอย่างนี้ละค่ะ ไม่มีผงคาราแงะให้เราซื้อตามตลาดได้เหมือนเดี๋ยวนี้นะคะ สมัยแต่ก่อนเนี่ยเราก็ต้องมาผสมเอาแบบนี้กันค่ะ รสชาติของคุณแม่ <laughs> รสชาติของคุณแม่ ค่ะ ทีนี้ก็ป้าแป๋วก็จะใส่โชยุเข้าไปนะคะ หรือใครที่บ้านเราเรียกโชยุก็โชยุนะคะ แต่ป้าแป๋วก็จะออกสำเนียงแบบนี้ค่ะ เนื้อสะโพกสองชิ้นเมื่อกี้นี้ที่ป้าแป๋วหั่นให้ดูใช่ไหมคะ ป้าแป๋วก็จะใส่โชยุเข้าไปประมาณ1ช้อนเนี่ยค่ะ1ช้อนโต๊ะ1ครึ่ง อย่าเค็มมากนะคะ เพราะบางทีเราจะจิ้มกับซอสอยู่ค่ะ1ช้อนโต๊ะครึ่งนะคะ1ช้อนโต๊ะครึ่งแล้วก็เหล้าทำอาหารญี่ปุ่นนะคะ เนี่ยเหล้าทำอาหารญี่ปุ่นนี่นะคะ1ช้อนค่ะ1ช้อนโต๊ะ แล้วทีนี้ก็ขยำใช้มือขยำไปเลยค่ะ หรือจะใครจะใส่ถุงมือก็ได้นะคะป้าแป๋วไม่เป็นไรค่ะป้าแป๋วล้างสะอาดแล้วค่ะ แล้วก็ขยำขยำเข้าไปนะคะ ถ้าใครไม่มีเหล้าที่ทำอาหารญี่ปุ่นแบบนี้สาเกแบบนี้นะคะ ที่ทำอาหารนี้ไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่แค่โชยุแล้วก็ขิงฝนก็พอค่ะ หรือว่าใครจะเติมผงชูรสเข้าไปนิดนึงก็ได้ แค่นั้นก็พอค่ะ เรามีแค่โชยุใช่ไหมคะ แล้วก็มีแค่ขิงฝนแค่นี้เราก็จะได้คาราแงะนะคะ อร่อยอร่อยแบบรสชาติญี่ปุ่นอยู่ที่ไหนก็ทำได้นะคะ เนี่ยค่ะ มันจะเข้าช้าไปใช่ไหมเราก็เอามือกดตรงนี้ลงหน่อยนะคะ จะได้เนื้อใช่ไหมคะเขาจะได้เข้าซอสเนี่ยค่ะ ก็เอามือบี้ๆอย่างเงี้ยนะคะง่ายๆเราก็จะได้คาราแงะแบบกรอบๆอร่อยอร่อยรสชาติ บางคนก็ใส่มิรินเข้าไปด้วยก็มีนะคะ ใส่มิรินเข้าไปด้วยเนี่ยค่ะเอามือกดๆเวลาเราขยำเนี่ยค่ะ กดๆเข้าไปหน่อยนะคะ เนี่ย จะได้เข้า เนี่ย ใครชอบทานผงชูรสก็ใส่ผงชูรสเข้าไปนะคะ นี่ใช่ไหมคะ มีโชยุนะคะ แค่นี้กับขิง เราไม่มีนี่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่บ้านเรา เราก็จะได้คาราอาแงะอาหารญี่ปุ่น บอกตรงๆเลยว่าไปบอกที่ไหนก็บอกเข้าไปเลยว่าเป็นอาหารญี่ปุ่นค่ะ นี่แหละเป็นอาหารญี่ปุ่นดั้งเดิมสมัยแต่ก่อนนะคะ ญี่ปุ่นเขาไม่มีผงมาทำคาราอาแงะค่ะ คุณป้าคุณยายคุณตาเขาก็ทำกันอย่างนี้แหละค่ะทาน นี่ค่ะแล้วก็ขยำ นะคะ ขยำให้เข้า ขยำให้เข้าเนื้อนิดนึงอุ้ยหอมเห็นไหมคะหอมขิง ส่วนไฟนะคะก็120นะคะ แล้วก็ไม่ต้องร้อนมาก แล้วก็ถ้าไม่ร้อนมากนะคะ มันก็จะไม่ไอ้นี่ด้วยนะป้าแป๋วใช้มือขยำนะคะ ถ้าใครคิดว่าตัวเองไอ้นี่จะใส่ถุงมือก็ได้นะคะ แต่ป้าแป๋วทานเองป้าแป๋วมั่นใจ ในมือเรานะคะป้าแป๋วก็จะไม่นี่นะคะ ค่ะแล้วก็ส่วนพริกไทยนะคะ ใครจะใส่เป็นพริกไทยดำก็ได้ ใครจะใส่เป็นพริกไทยดำก็ได้ หรือว่าจะใส่เป็นพริกไทยขาวก็ได้นะคะ ส่วนป้าแป๋วจะใส่พริกไทยขาว นะคะ ป้าแป๋วจะใส่พริกไทยขาว นี่ค่ะ จริงๆแล้วถ้ามันมีสูตรหลายอย่างเดี๋ยวนี้คนเขาผสมโน่นผสมนี่ไปเยอะ เยอะแยะค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีค่ะ ป้าแป๋วคิดว่าป้าแป๋วจะใส่โชยุเข้าไปนิดนึง เขามีเอาส่วนผสมนั่นผสมนี่มาเยอะแต่ว่าสมัยดั้งเดิมของญี่ปุ่นจริงๆเขาก็นี่แหละค่ะ หลักๆเขาก็มีโชยุแล้วก็งา โอ้ยไม่ใช่งาแล้วก็ขิงฝน แล้วก็เหล้านี่แหละค่ะป้าแป๋วจะใส่โชยุเข้าไปนิดนึงนะคะ หรือว่าบ้านเราเรียกโชยุนั่นแหละค่ะ ก็ตามใจจะเรียกแบบไหน จะเรียกตามป้าแป๋วหรือว่าจะเรียกตามที่หนูถนัดก็โอเคค่ะ นี่ค่ะ โอเคแล้วพอแล้ว ค่ะเขาก็จะใส่กันแค่นี้นะคะง่ายๆ ตื่นเช้าขึ้นมาใช่ไหมคะทำโอเบนโตใช่ไหมให้ลูกไปโรงเรียนนะคะ ง่ายๆ แต่เดี๋ยวนี้มันง่ายไปหมดแล้วค่ะ ญี่ปุ่นเขาก็มีอะไรสำเร็จ คาราอาแงะ <coughs> สำเร็จแบบช่องฟิต ง่ายๆ แบบผงมาคลุกง่ายๆเขาก็มีกันแบบง่ายๆ แต่ป้าแป๋วจะมาทำให้ดูว่าสมัยแต่ก่อน ก่อนที่จะมีไอ้พวกสำเร็จนี่ขึ้นมาเขาทำกันอย่างนี้แหละค่ะ เนี่ยค่ะ เราคลุกได้พอเข้าได้ใช่ไหมให้เข้า กดๆให้เข้าๆหน่อยนะคะ ค่ะ แล้วรายการต่อไปก็ อันนี้อีกอย่างหนึ่งของเรานะคะวัตถุดิบของเราอีกอย่างนึงก็คือแป้งมันนะคะเราจะมาคลุกแป้งมันค่ะ เราจะคลุกแป้งมันนะคะ โอ้ยป้าแป๋วเป็นหวัด ฝนมันตกไม่หยุดเลยสักทีนึงค่ะ ฝนตกไม่หยุด ตกทุกวันเลยวันนี้ก็ตกเดี๋ยวพรุ่งนี้ฝนก็ตกอีก เนี่ยค่ะวัตถุดิบต่อไปของเราก็คือแป้งมันนะคะ เราจะมาคลุกแป้งมันค่ะถ้าสมมุติว่ามีเวลานะคะเราก็ทิ้งไว้สักประมาณ5นาทีหรือ10นาทีก็ได้นะคะเราหมักๆไว้โอ้ยอีกประมาณ10นาทีเราจะทานอย่างนี้เราก็หมักๆทิ้งแป้งมันอย่างนี้นะคะเราก็ปัดๆออกค่ะเราปัดๆปัดตบตบตบอย่างนี้นะคะตบตบตบ นะคะเราก็ทอดได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะ คลุกเข้าไปค่ะ คลุกเข้าไปแล้วเราก็ตบตบตบแป้งหน่อยนะคะตบตบแป้งค่ะอย่าให้แป้งเขาติดมากนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะเอาไปทอดนะคะ ง่ายๆใช่ไหมล่ะคะคาราแงะของป้าแป๋วค่ะไก่ทอดญี่ปุ่นนะคะ หรือคนไทยเรียกคาราเกะนั่นแหละค่ะ แต่ออกเสียงเป็นคาราแงะนะคะ ไก่ทอดญี่ปุ่น เห็นไหมคะเราก็คลุกแป้งมันนะคะ นี่แหละค่ะสมัยดั้งเดิมเขาก็ทำทานกันอย่างนี้แหละค่ะญี่ปุ่น ส่วนน้ำมันนี่นะคะเรา ป้าแป๋วก็จะเคลือบไว้นะคะจริงๆนะคะป้าแป๋วมีอยู่2วิธีนะคะมีอีกวิธีหนึ่งนะคะง่ายๆถ้าใครไม่อยากคลุกแบบนี้นะคะ ถ้าใครกลัวมือเปื้อนอย่างนี้ใช่ไหมคะป้าแป๋วมีอีกวิธีหนึ่งนะคะเดี๋ยวป้าแป๋วจะบอก เราจะใช้ถุงค่ะ ใช้ถุงนะคะ นี่ค่ะแล้วก็เอาไก่ใส่ในถุงนะคะ มีอีกวิธีหนึ่งที่ป้าแป๋วจะบอกแบบวิธีคลุกง่ายๆแบบมือไม่เลอะนะคะถ้าใครกลัวมือจะเลอะนะคะแต่ว่าทำอาหารนะคะ กลัวมือเลอะมันก็ไม่นี่นะคะ เนี่ยค่ะ เราก็จะใส่ในถุงค่ะ แป้งใส่ในถุงนะคะเราก็เขย่านี่ค่ะ เขย่าอย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะเขย่า เนี่ยค่ะ เขย่าอย่างนี้นะคะ มือไม่เลอะ แล้วก็เอาไปทอดได้เลยค่ะเขย่าอย่างนี้นะคะ จับถุงอย่างเงี้ยก็เขย่า เนี่ยค่ะ เนี่ยไม่เยอะ ไม่มือไม่เลอะ นี่ค่ะแบบนี้ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเราก็จะได้เห็นไหมคะ มือเราก็ไม่เลอะด้วย โอเคค่ะ เรามาดูทอดกันนะคะ
ร้อนนะคะพอดีพอประมาณนะคะ ถ้าไม่ร้อนมากมันก็จะไม่ไอ้นี่ใช่ไหมคะ มันก็จะไม่กรอบ น้ำจะต้องให้ร้อนหน่อยนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยน้ำมันก็ประมาณนี้นะคะ เวลาเราทอดค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่น่าทานไหม นะคะ นี่คาราแงะกรอบๆอร่อยอร่อย เห็นไหมคะของป้าแป๋ว เนี่ยค่ะ น่าทานไหม ไฟจะต้องร้อนหน่อยนะคะ ถ้าไฟไม่ร้อน มันจะไม่กรอบนะคะ ไก่จะไม่กรอบค่ะ เห็นไหมน่าทานไหมคะ คาราแงะไก่ทอดญี่ปุ่นป้าแป๋วแบบง่ายๆ ที่ไหนก็ทำได้ หลานๆนะคะ ที่ชอบทำอาหารนะคะ ทำได้นะคะผม ง่ายๆ สูตรป้าแป๋ว อาหารญี่ปุ่น 100% ค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ นี่กรอบๆ เห็นไหมคะ น่าทานไหม นี่ก็จะได้แล้วเห็นไหมคะ นี่กรอบๆเหลืองๆ ให้เหลืองๆกว่านี้หน่อยนะคะ นี่ค่ะ คาราแงะของป้าแป๋วที่เราช่วยกันทำเมื่อกี้นี้นะคะ สูตรของแม่ของโอจังค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ง่ายๆที่ไหนก็ทำทานได้นะคะ คุณหลานๆ กรอบนอกนุ่มในค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ ส่วนซอสนะคะป้าแป๋วก็จะใช้มายองเนสกับซอสมะเขือเทศนะคะ เราก็คนๆเข้าด้วยกันผสมกันค่ะ มา adapt กันค่ะ ซอสมะเขือเทศกับมายองเนสนะคะ มา adapt กัน หรือว่าเราจะเอาไปทานกับน้ำจิ้มไก่บ้านเราก็ได้นะคะ ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ก็ทานได้อร่อยเหมือนกันค่ะ นี่กรอบนอกนุ่มในนะคะ เห็นไหมคะ น่าอร่อยไหม จะมาชิมแบบเร่งด่วนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย กรอบๆกับน้ำจิ้มได้ยินเสียงไหมคะ
กรอบนอกนุ่มในนะคะ หนังของไก่นี่จะกว้าป้าแป๋วขอโทษนะคะ ถ้าใครทานเจ ใครทานเจนะคะป้าแป๋วขอโทษมากค่ะ นี่ ป้าแป๋วมีอาหารเจให้ดูด้วยนะ อาหารเจญี่ปุ่น วันนี้ป้าแป๋วตั้งกล้องตรงเนี้ย ตรงโต๊ะทำงานป้าแป๋วโต๊ะคอม นี่เห็นไหมคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะกัดข้างในให้ดูนะ เนื้อข้างใน ได้ยินเสียงไหมคะ เนื้อข้างในไก่ไม่ค่ะ จะไม่สุกมากนะคะ ข้างในจะนุ่ม และข้างนอกจะกรอบเห็นไหมคะ ยังเป็นสีอย่างนี้อยู่ค่ะ เห็นไหมคะ กรอบกรอบ ได้ยินเสียงไหมคะ อร่อย เดี๋ยวป้าแป๋วหาชิ้นที่ข้างในให้ดู เดี๋ยวกัดให้ดูข้างใน เสียงเห็นไหมคะ เนื้อข้างในค่ะ นี่ค่ะ แบบเนี้ย แล้วก็กรอบ ป้าแป๋วชิมให้ดูแบบเร่งด่วนนะคะ วันนี้ เพราะว่าเดี๋ยวป้าแป๋วจะทำงานต่อนะคะ ขอโทษค่ะ อร่อยมากค่ะ กรอบนอกนุ่มใน หอมขิงฝน หอมขิงฝนแล้วก็ ซอสของโชยุนะคะ มันจะออกฟ้าว เราเคี้ยวหนังไก่กรอบเข้าไปเจอเนื้อไก่ข้างในนุ่มวุบอย่างนี้ ฟับวุบ <laughs> ฟับวุบอย่างนี้ค่ะ อารมณ์ประมาณนี้ค่ะ ทำทานได้นะคะ ง่ายๆใช่ไหมคะป้าแป๋วเลือกเอาวัตถุดิบที่ร้านป้าแป๋วที่เมืองไทยก็สามารถทำได้นะคะ แบบนี้นะคะวันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่น 100% ค่ะ เป็นสูตรของแม่ของโอจังนะคะป้าแป๋วขอบอก เพราะว่าสูตรนี้โอจังเขา แม่เขาทำโอเบนโตให้ไปตอนโรงเรียนตอนเด็กๆค่ะ ไปโรงเรียนตอนเด็กๆ แล้วทีนี้โอจังเขาก็เลยจำเขาก็เลยอยากทาน จริงๆแล้วมันมีผงค่ะ บางทีป้าแป๋วก็ซื้อมาแต่โอจังบอกว่า ขอร้องอย่าขี้เกียจเพราะว่าโอจังบางทีคิดถึงแม่เนาะเขาก็อยากกินรสชาติแบบนี้ นี่ค่ะป้าแป๋วจะกัดชิ้นนี้ให้ดู กัดข้างใน นี่ค่ะ เนื้อยังสีแบบนี้นะคะ มายองเนสนะคะ มายองเนสกับ ซอสมะเขือเทศค่ะ สูตรซอสของโอจังเขาจะอารันจิกันเนี่ยค่ะ กรอบกรุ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 บ อร่อยมากป้าแป๋วตั้งกล้องมือแบบนี้ป้าแป๋วขอโทษนะ ป้าแป๋วทานให้กรอบๆให้ดูอีกคำหนึ่งนะคะ เดี๋ยวป้าแป๋วจะทำงานต่อป้าแป๋วตาป้าแป๋วช่วงนี้ป้าแป๋วไม่ได้ทำคลิปป้าแป๋วขอโทษนะคะ ตาป้าแป๋วค่ะ ช่วงนี้ตาป้าแป๋วมัน อาการมันหนักมาก นี่ค่ะ ซอสเยิ้มๆแล้วก็เคี้ยวเลย โออิชิโกชิโซซามะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อาชิเตริโย บ๊ายบาย